สายลายมือกากบาท X ตรงกลางหัวใจไม่ได้ตั้งใจรวยนะครับผมยักษ์จะทุบคนผีให้เละนะครับยักษ์จะทุบให้เละด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนามันไม่มีสิทธิ์เลือกมากสักเท่าไหร่ นะครับผมในโชคชะตาของท่านนะครับสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นกับสายลายมือกากบาทท่านต้องรู้ก่อนนะครับผมสายลายมือกากบาทนะครับเป็นคนที่มีลักษณะแบบไหน เส้นวิ่งมาบรรจบบนฝ่ามือตาประทับบนฝ่ามือบ่งบอกถึงว่าเป็นตาประทับจากสวรรค์ นะครับผมส่งมอบให้แก่ท่านแล้วนะครับผมให้ดวงตาเห็นธรรมเองต้องโดนจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา ด้วยบุญกุศลวาสนาและใครอยากโดนจัดหนักจัดเต็มล่ะ โอ้โห นะครับใครอยากโดนจัดหนักจัดเต็มนะผมไม่ทำอะไรให้หรือยังไงต้องมาจัดหนักจัดเต็มผมนะผมคุณมีสิทธิ์เลือกที่ไหน นะไม่มีสิทธิ์เลือกนะผมแต่ด้วยบุญกุศลวาสนาถ้าท่านเป็นผู้มีบุญกุศลวาสนาลงมาเกิดมันต้องมีสัญญาณสัญลักษณ์ นะผมอยู่ดีๆจะเฮงจะรวยไม่ได้นะครับดวงสายลายมือกระบาดต้องเจ็บก่อนนะผมเพราะนั้นเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหวปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้าขอทำนายว่า ดวงชะตาของคุณพอเจ็บปวดรวดร้าวแล้วจะตกตำแหน่งเอ็มเพส ทุ่งข้าวเหลืองอลามหัวใจพองโตห่านคู่เกิดความแช่มชื่นท้องฟ้าสีครามต้นไม้อิงหลัง นะผมแบบนี้โอเคไหม นะผมสุขสมสมหวังดังใจหมายจะได้รอดพ้นเรื่องราวต่างๆนะครับสำหรับสายลายมือกบาทโอเคไหม นะแต่ต้องเจ็บก่อนนะ ผมรักสามเศร้าเกิดขึ้นในโชคชะตาเจ็บปวดรวดร้าวกับปัญหาต่างๆกว่าจะได้รับถ้วยเหรียญทอง นะผมก็เหมือนกับพ่อแม่เรา นะผมกว่าเขาจะให้เงินก้อนเรา นะครับท่านต้องโตก่อนท่านต้องเก่งก่อน นะกว่าจะได้รับถ้วยเหรียญทองสวรรค์โอนเงินลงมาให้แล้วให้ลูกรักนะครับกว่าจะลูกเป็นลูกรัก ที่แข็งแกร่งก็ล่อไปแล้ว70แล้ว นะครับพี่80แล้วน้อง นะครับผม65แล้ว อะไรจะขนาดนั้น ผมต้องรอ65เลยเหรอนะท่านเทวดาทั้งหลายต้องรอ65ถึงจะรวยเหรอนะผมไม่ใช่ นะผมในโชคชะตาเมื่อท่านพร้อมไง นะผมไม่ได้วัดกันที่อายุนะ ผมท่านจะอายุ20 25 30 40นะผมไม่ได้วัดกันที่อายุ นะผมอย่างนี้เกิดมานะผมบนสวรรค์ชั้นฟ้ายังไม่ทันเกิดครบ1วันเลย นะ1วันของสวรรค์เขาเปรียบเสมือนชั้นจตุมหาราชิกาละจะเริ่มต้นเนี่ยเขาเปรียบว่า1วันของสวรรค์เท่ากับ100ปีของโลกมนุษย์ เพราะฉะนั้นถ้าท่านอายุ20 6 30 40 50 60 70 75แล้วนะเพิ่งไปเท่าไหร่ ยังไม่ถึงวันเลย นะผมยังไม่ถึงวันเลยแค่ตอนบ่ายๆเอง เพราะฉะนั้นท่านจะมาเอาอะไรจะรวยทันทีมันขึ้นอยู่กับตัวท่านนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นในโชคชะตามันต้องรีบเจอเจ็บปวดรวดร้าวก่อนคุณเจอแล้วหรือยังถ้าไม่เจอแล้วรีบไปเจอนะ ครับผมถ้ายังไม่เจอนะครับผมก็ต้องรีบเจอนะครับผมก็คือว่าบากบั่นออกไปต่อสู้ทำธุรกิจหน้าที่การงานการเงินรับรองโดนเหยียบย่ำให้จมดินแน่ นะนี่คือสายลายมือกากบาทก็แปลว่าท่านอยู่ใน safe zone ของท่านไง มันก็เลยไม่เจอมันจะไปรวยได้ไงนะผมเพราะฉะนั้นในโชคชะตาอำนาจบารมีวาสนามันโดนบีบบังคับออกไป นะครับน้อยคนมากที่จะอยู่ใน safe zone สำหรับสายลายมือกากบาทสายลายมือกากบาทท่านเคยเห็นคนไหนไม่เคยเสี่ยงหรอ นะครับท่านเคยเห็นคนไหนนั่งอยู่เฉยๆอยู่แต่บ้านมาสายลายมือกากบาท นะผมโอ้โหชีวิตนี่แม่งโอ้โห เขาเรียกว่า ไปตีลังกานะครับผมตีลังกาไปบนสวรรค์ไปนรกมาแล้วเข้าติดตารางมาแล้วอะไรอย่างนั้นเลยถึงขั้นนั้นเขาเรียกว่าสายลายมือกากบาทไง นะครับผมเพราะฉะนั้นในโชคชะตาของท่านจะขอทำนายพลังบวกแล้วกัน นะครับผมในเมื่อสวรรค์ส่งมอบเหรียญทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาจะสุขสมสมหวังดังใจหมายจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินดวงชะตาตกตำแหน่งเอ็มเพสกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นดวงชะตาของท่านนะครับผมซ้าย3ดาบขวา3ดาบมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายท้องฟ้าสีครามแต่ว่าโดนบีบบังคับให้รวยดวงชะตาแบบนี้ไม่มีสิทธิ์เลือกในโชคชะตาด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษายังตกตำแหน่งพระราชาแห่งถ้วยนะผมท่านจะได้รับโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาจะพลิกจากร้ายกลายเป็นดีด้วยโอกาสทองโอกาสดีของท่านยังตกตำแหน่งมีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตากระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นอะไรจะขนาดนั้น นะคนมันจะรวยมันไม่ให้รวย นะผมด้วยบุญกุศลวาสนาก็เขาไม่ให้รวยอ่ะท่านจะทำไมอ่ะจะทำไมอ่ะจะดิ้นให้ตายก็ไม่ให้รวยอ่ะนะผมท่านมีวิธีง่ายๆครับผมตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ โชคชะตาของท่านตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ชั่งน้ำหนักให้ดียิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ก็บอกแล้วไงครับ พ่อแม่จะโอนเงินให้ลูกทำยังไง เขาก็นั่งแอบดูลูกก่อนใช่ไหม มันโตแล้วนะ มันพร้อมแล้ว นะพร้อมแล้วที่จะสามารถ นะทำความดีประสบความสำเร็จแล้วเพราะนั้นท่านจงรีบตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ก่อนนะผมยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ยิ่งให้ยิ่งรวยโชคยิ่งให้ยิ่งสุขสมสมหวังดังใจหมายแต่อย่าให้มั่วๆซั่วๆนะครับท่านจะไปให้ใครให้ขอทานเนาะ ขอทานเขารวยกว่าท่านอีก นะผมให้ไป <laughs> เขามีเป็นหลายแสนมันออกข่าวไป นะผมเพราะฉะนั้น นะครับผม ผู้ใหญ่เขามองเราอยู่นะครับเราต้องเลือกให้เป็น ธรรมทานวิหารทานสังฆทานเป็นปัจจัยให้ท่านเจริญรุ่งเรือง เพราะฉะนั้นสายลายมือกบาทถ้าท่านอยากรวยท่านจะประสบความสำเร็จผู้ใหญ่ไม่ให้ท่านสักทีเนี่ย นะผมไม่โอนเงินให้สักทีสวรรค์ไม่โอนเงินให้มรดกไม่ให้สักที นะผมเนี่ยตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ก็ท่านยังเป็นเด็กอยู่ไง นะมาวัดที่บอกผมอายุ70แล้วอาจารย์ นะผม80แล้วไม่ได้วัดที่อายุ นะผมอายุ1วันของสวรรค์สวรรค์แค่วันเดียวเอง100ปีอะ สวรรค์แค่วันเดียวเองไม่เชื่อไปเปิดตำราอ่านก็ได้ นะครับเปิด search หาข้อมูลกันได้นะเพราะฉะนั้น1วันของสวรรค์ท่านเพิ่งยังไม่อยู่ครบวันเลย75ปีอ่ะ บางคนอายุ90แล้วอาจารย์ผม90แล้วอาจารย์ นะผมยังไม่รวยสักที ไม่รวยสักทีไหนเปิดดวงชะตาก่อนนี่เป็นความเชื่อนะครับเพราะฉะนั้นในโชคชะตาของท่านถ้าท่านตกตำแหน่งเป็นผู้ให้รีบให้ นะครับให้ด้วยความจริงใจนะครับยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ยิ่งให้ยิ่งรวยโชคยิ่งให้ยิ่งสุขสมหวังดังใจหมายแต่ต้องเลือกตาชั่งด้วยนะ ครับอย่าไปให้โซโซโมโมโซโซนะทีนี้แหละแล้วท่านก็ลองคิดดูแล้วกันเปรียบเสมือนถ้าลูกคนนึงนะครับพ่อยกให้เงินมรดกก็10 ล้านแล้วกัน บอกเอาไปใช้มั่วซั่วพ่อจะรู้สึกยังไง ครับจะไปให้ก้อนสองไหมมันไม่มีทางแล้วได้แค่ก้อนเดียวเพราะนั้นถ้าท่านเป็นสายลายมือกบาทสวรรค์จะโอนเงินส่งมอบดวงชะตาให้แก่ท่านเนี่ย นะครับท่านก็ต้องสร้างให้เขาดูก่อน เฮ้ยคนคนนี้เกิดความมั่นคงมั่งคั่งร่ำรวยมีสติปัญญาศีลสมาธิปัญญาครบถ้วนบริบูรณ์แล้ว นะครับถึงเวลาแล้วเองจะต้องรับสิ่งนี้แบกภาระต่อไป จากข้า นะครับด้วยบุญกุศลวาสนาดวงชะตาของท่านไม่มีสิทธิ์เลือกต้องรวยอย่างเดียว นะครับผมเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหวกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้น The Star ส่องแสงบนจันทราเทน้ำสู่ธรณีเองเตรียมตัวได้เลย จัดหนักจัดเต็มแล้วทำไมต้อง The Star เทน้ำสู่ธรณีมันเป็นสัญญาณสัญลักษณ์หรือไงใช่ครับผม รูปรสกลิ่นเสียงสัญญาณสัญลักษณ์ เข้ามาจัดหนักจัดเต็มก็เข้ามาสิครับ เพราะฉะนั้นสัญญาณสัญลักษณ์เข้ามาจัดหนักจัดเต็มท่านต้องดูให้เป็นสินะผมเป็นสายลายมือกบาทนะผมนะสายลายมือกบาทแล้วทำไม่เป็นได้ยังไง นะผมด้วยบุญกุศลวาสนาเข้ามาตกตำแหน่งไฮพีเทศอำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาก็คนมันมีบุญมากอ่ะ เองมันเป็นดารานักร้องเองมันเป็นนักซุปเปอร์สตาร์เองมันเป็นนักธุรกิจเองมันเป็นพ่อค้าแม่ค้า นะผม แล้วมีบุญมาก สายลายมือกบาททั้งนั้น นะผมเพราะฉะนั้นในโชคชะตานะผมท่านเป็นผู้มีบุญกุศลวาสนา ท่านยังจัดหนักจัดเต็มไม่เป็นดึงสิ่งต่างๆไม่เป็นเบิกบุญไม่เป็นนะผมนะท่านก็ย่ำแย่แล้วก็มานั่งร้องไห้กระจองงองแงต่อไปแต่ในดวงชะตามันไม่มีสิทธิ์เลือกอยู่แล้วนะมันโดนบีบบังคับมันมีสัญญาณสัญลักษณ์ส่งมอบมาแล้วในช่วงชะตาเขาเรียกซาซวยหลักหวม ช่วงชะตามันเป็นซวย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 แล้วก็พุ่งขึ้นเหมือนเล่นหุ้นนะ ผมดวงชะตาก็เหมือนกันนะผมถ้ามันซวยซวยซวยแล้วพุ่งขึ้นพุ่งขึ้นแล้วผู้ใหญ่เขาส่งมอบให้เองแล้ว นะผมสวรรค์ส่งมอบให้เองแล้วถึงเวลาหลักหวมของเองแล้วเว้ย เองจะต้องรวยแล้วนะครับช่วงชะตาบางคนรวยนะครับผมช่วงพุ่งขึ้นนะครับผมแต่ช่วงพุ่งแล้วอ่ะมันไม่เอาอ่ะ มันก็ล่วงลงมาเพราะฉะนั้นดวงชะตาของท่านพอพุ่งขึ้นต้องรีบโกยขยัน ไม่ต้องนอนแล้วทำงาน24ชั่วโมงเลยเอาให้มันรวยก่อน รวยสัก5-6 ปีแล้วค่อยว่ากันครับแต่5-6 ปีน้อยไป1 วันสวรรค์เท่า100 ปีมนุษย์เขาโอนเงินมาให้แล้วสวรรค์โอนเงินมาให้แล้วท่านรวยยาวๆรวยจนไม่ได้ใช้เงิน รวยจนแก่ไม่ต้องใช้เงินแล้ว นะครับผมรวยจนแก่นะครับผมแล้วเสร็จปุ๊บก็จุดไฟเอาเงินเผาส่งกลับสวรรค์ไปเลย เพราะฉะนั้นท่านวางแบบแผนประเพณีของท่านให้เป็นนะครับ ไม่ใช่รวยจนแก่แล้วไม่ได้ใช้เงินส่งมอบให้ลูกหลานแล้วก็จุดไฟเผาเงินไปเลยนะผมเพราะฉะนั้นสวรรค์ส่งมอบเงินทองบารมีวาสนาท่านต้องอยู่ให้เป็นใช้สติปัญญาเกิดขึ้นในโชคชะตานะครับผมและสิ่งต่างๆเขาจะได้ไม่ทวงคืนท่านเคยเชื่อเรื่องเทวดาทวงคืนหรือไม่นะมันมีจริงนะครับเรื่องเทวดาทวงคืนนะครับผมดวงดีมากเองดันไปยุ่งผิดครูเข้า นะผมกฎข้อห้ามเขามีครูบาอาจารย์จัสติกเขามี เป็นไปตามแบบแผนวงล้อแห่งวัฏจักรเขามีแต่ว่าท่าน ไปโดนสิ่งต่างๆไปทำผิดแผกแหวกแนวเขาเรียกรวยแล้วหยิ่งรวยแล้วพยองอย่างเงี้ยรับรองรวยไม่นาน นะผมเขาทวงคืนเมื่อไหร่เองตกต่ำเบี้ยดินด้วยบุญกุศลวาสนาเองมีไหมตกตำแหน่งไฮพิเทศ ไม่มีให้มันรู้ไป นะผมเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตจะรับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมายตกตำแหน่งเอมเมอรัล นะครับชาติก่อนเป็นนักรบกล้าได้กล้าเสียไปขุดสมบัติขึ้นมานะครับผมสมบัติมีหรือเปล่านะครับผมนะครับสายในมือกระบาดแบมือออกมาดูลักษณะมีตาสมบัติอยู่ตรงเนินเสาหรือไม่ ถ้ามีบอกว่าผมมีสมบัติอาจารย์ของเก่าผมมี นะมีดินะผมก็ดูสิบนลายมือมันมีลายแทนเหมือนแผนที่โบราณนะครับแต่ลายมือเราไม่เป็น GPS นะ นะผมถ้าเป็น GPS ก็คงดี นะครับเสียบปลั๊กแล้วก็คุยกับลายมือตัวเอง นะครับผมมันช่วงต่อไปมันจะไปทางไหนต่อ นะครับจะเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาดีก็คงดีเหมือนกันนะผมลายมือ GPS นะผมแต่ว่าลายมือเรามันเป็นลายแทนแบบแผนที่ นะครับเราต้องดูด้วยตัวเองนะครับผมท่านจงดูลายมือของท่านเองนะจ๊ะว่าช่วงชะตาช่วงไหนเอาไม้บรรทัดมาวัดนะครับอย่าดูกะด้วยตานะครับแต่ผู้ชำนาญแล้วก็กะด้วยตามันไม่ต้องเป๊ะขนาดนั้นแต่ถ้าท่านจะดูกะด้วยตาเอาไม้บรรทัดมาวัดเขียนเลยหมึกดำนะครับผมเพราะฉะนั้นในโชคชะตาอำนาจบารมีวาสนาช่วงไหนตกตำแหน่งบุญนั่นแหละ ก็เตรียมตัวใครก็ฉุดท่านไม่อยู่ท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตจะรับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองตกตำแหน่งสามเหรียญแกะสลักประดิษฐ์ประดอยสร้างวัดวาอารามครับผมคนรวยไอ้คนมีบุญกุศลวาสนาจะได้สร้างวัดนะ คนไม่มีบุญมันไม่ได้สร้างหรอก ครับผมมันก็ได้แต่มองคนอื่นสร้างไม่ใช่แบบมองเผลอๆใจในใจมันไม่อยากทำด้วย เขาทำอะไรกันนักหนาเลยไง ครับจะสร้างวิมานเนาะ ผมครับสร้างวิมานหลวงปู่บอกยังไม่ทัน ยังใจแค่ใจคิดแค่นั้นก็สำเร็จซะแล้ว ใจแค่ใจคิดก็สำเร็จแล้วได้ไปร่วมบุญกับเขาแล้วอนุโมทนาบุญได้วิมานแล้ว ครับผมสิ่งเหล่านี้มันเป็นเรื่องราวลึกลับมันเป็นเรื่องราวต่างๆเป็นไปตามแบบแผนวงล้อแห่งวัฏจักร เพราะฉะนั้นภพภูมินั้นมีจริงนะครับสายลายมือกระบาดไม่เชื่อเรื่องภพภูมิไม่ได้นะจ๊ะ นะผมถ้าท่านไม่เชื่อเรื่องภพภูมิเทวดาพรหมมนุษย์เปรตสัตว์นรกสัตว์เลวฉานอสุรกาย วนเวียนหมุนเวียนไปตามแบบแผนประเพณี สิ่งมีชีวิตในวัฏสงสาร นะครับผมเพราะฉะนั้นท่านไม่เชื่อไม่ได้นะ ถ้าไม่เชื่อสายลายมือบาทนั่งน้ำตาร่วงนะ ครับผมมนุษย์ต่างดาวไม่เชื่อไม่ได้นะภพภูมิมนุษย์ไงครับ เพราะฉะนั้นท่านต้องเชื่อนะหลวงปู่ฤาษีดำท่านไปคุยกับมนุษย์ต่างดาวมานะไม่เชื่อไปกดไปดูในคลิปไปฟังดูนะ ครับผมเพราะฉะนั้นสัตว์นรกแตกแยกออกไปเป็นขุมขุมอุตตะนรก ครับผม7ขุมครับผมอันตรายน่ากลัว ยมนรกโลกี นะครับผมระแวดระวังกับทุกสิ่งทุกอย่างสายลายมือกระบาดเรานะหมอซันพูดไปถึงนรกแล้วไปถึงนู่นแล้ว นะผมเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเรากลับมาโลกมนุษย์ก่อนดีกว่า นะครับผมโลกมนุษย์ของเรานั้นมันวุ่นวายนะครับผมแล้วเราจะทำยังไง100ปีของเราเราจะทำยังไง นะครับผม100ปีนะครับ1วันของสวรรค์เอง เรา100ปีก็รีบทำบุญดิ จะรออะไรล่ะครับธรรมทานวิหารทานสังฆทานยังไม่ ทานยังไม่เท่ากับนะครับผมกรรมฐานเจริญภาวนา นะครับผมเองจะทำบุญ100 ครั้ง ยังไม่เท่ากับภาวนาให้เห็นไฟไม่ขีดเล็กๆดวงเดียว นะครับพุทโธพุทโธจนแสงเข้ามานะครับแสงเข้ามารวมตัวหรือว่ากระดูกลอยเข้ามาก็รวมกระดูกเข้ามา ครับเก็บกระดูกไว้ในตัวของเรา ครับเขาเรียกสุก <laughs> ครับติดลิ้นพัน นะอสุภกรรมฐาน ครับผมเก็บกระดูกเข้ามา รวมตัวเข้ามา ครับวางกองให้เป็นภูเขา นะผมฝึกเขาเรียกเล่นฤทธิ์นะเล่นฤทธิ์นะผมนะพวกพราหมณ์สมัยโบราณนะผมแต่ว่า นะผมนะตรงนี้มันช่วยได้ นะผมนะครับช่วยได้นะครับผมครูบาอาจารย์ท่านสอนไว้อย่างนี้นะครับดึงเข้ามา เอา ดึงเข้ามารวมตัวเข้ามาแสงมา ดึงเข้ามานะครับ อย่าบอกว่าฆราวาสมาสอนไม่ได้นะ เพราะว่า ก็ไม่เก่งนะบอกไว้ก่อนหมอซันไม่ได้เก่งนะแต่ว่าสายเล่นมือกระบาดเราพูดถึงกลุ่มของเรานะ ผมเราพูดอยู่ในกลุ่มของเรากลุ่มของเรา รวมมันเข้ามา ดึงแสงเข้ามาแล้วท่านจะเล่นฤทธิ์ได้นะครับอันนี้เป็นความเชื่อนะครับแต่ก็ลองดูสินะครับผมนะครับดึงมันเข้ามานะครับตามที่ครูบาอาจารย์สอนแล้วเราก็นั่งฟัง นะครับผมเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นในโชคชะตา100 ปีของโลกมนุษย์เนี่ยนะครับผมเราจะโดนจัดหนักจัดเต็ม อิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีนะครับผมนะครับหลวงปู่บางท่านท่านบอกเลยครับหากข้าพเจ้าเคยทำกับสัตว์ตนใด ขอให้มันมาเลยแต่หมอซันไม่กล้าพูดอย่างมันมาจริงเราไม่ได้พูดเราพูดถึงครูบาอาจารย์ครับผมเพราะฉะนั้น หากข้าพเจ้าเคยทำกับสัตว์ตนใดขอให้มันมาครับผมมันมานานแล้ว ครับผมเพราะฉะนั้นเราอย่าไปบอกมันมาเราใช้หนีเอาครับผมครับผมไล่มันไปครับผมตามสไตล์สายเลยมือกระบาดไล่มันไป ครับท่านอย่าไปดึงมาเยอะไม่เอาไม่ดึงมาเยอะเราเป็นพวกประเภทหนีครับผมเพราะว่าเราไม่เก่งเท่าหลวงปู่ ครับผมเราหนีครับผมเราเป็นสายและมือกระบาดเราวิ่งอย่างเดียวครับพวกเองอย่ามานะกรรมทั้งหลายที่ข้าพเจ้าเคยทำอย่ามานะข้าพเจ้าไปทำบุญก่อนแล้ว แล้วเพนมันไปแล้วปล่อยปลาหนึ่งตัวก่อนแล้วครับหนึ่งปลาเท่ากับ1 ปีของโลกมนุษย์ ครับผมเพราะฉะนั้นการที่ท่านพร้อมที่จะไฟพร้อมที่จะต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาท่านแน่ใจแล้วหรอ นะครับระวังยักษ์มาทุบนะครับยักษ์มาทุบหมอซันไม่ได้แต่งขึ้นมาทุบเล่นๆนะ มันมีความหมายของมันลึกซึ้งอยู่ของมันนะในการดูดวงนะท่านต้องแปลให้เป็นนะไอ้หมอซันบอกว่าหมอซันก็บอกว่ามียักษ์มีงูงูดำ <laughs> มีคนคอมเมนต์มางูดำ หมอซันเขาเล่านิยาย <laughs> งูดำเปรียบเสมือน เจ้ากรรมนายเวรเหมือนกับเขาเริ่มมีความผูกพันทางด้านเรื่องความรัก นะครับผมส่วนยักษ์หมอซันเปรียบเสมือนอะไรนะครับผมเปรียบเสมือนเรื่องราวอาถรรพ์เรื่องราวต่างๆที่เขาพร้อมที่จะมาทุบลงมานะครับทุบทำลายชีวิตท่านพังพินาศ ทดลองจิตทดลองใจเหมือนกับ เหรียญชนะมาร นะครับเหรียญชนะมารหลวงปู่เกษมเขมโกก็ได้นะเหรียญชนะมารนะผมท่านก็เอามาใส่เพื่อชนะมารอะไรอย่างเงี้ยนะผมแต่ว่ามารในการดูดวงเนี่ยมันมีนะบอกไว้ก่อนนะเพราะฉะนั้นท่านต้องเข้าใจก่อนนะไม่ใช่บอกอะไรวะ งูดำมันเข้ามาหาหนูไม่ใช่บางคนไม่เชื่อไงงูดำมันเข้ามาหา มันมีที่ไหนงูดำงูไม่เคยเจองูดำงูมีแต่งูที่หัว ผมเจอแต่งูดำที่หัวอาจารย์ หมอซันเปรียบให้ท่านฟัง นะหมอซันเปรียบให้ท่านฟังว่างูดำอ่ะมันคือเพศตรงข้ามที่มันตามติดมาทุกภพทุกชาติของเองเว้ย นะผมถ้าท่านดูดวงอ่านตำราดูดวง มันจะเล่าเป็นนิยายเลย นะผมเทวดามียักษ์คนทันพนาคาสันติเกยังมีภพภูมิวงล้อแห่งวัฏจักรนะภพภูมิทั้งหมดนะผมตกลงไปอุตตะขุมนรกแล้วมันจะกัดกินเรามันเป็นหมานรก เพราะฉะนั้นอยากผิดศีลเด็ดขาดอยู่ในศีลธรรมมันน่ากลัวมาก นะผม นะภพภูมิต่างๆมันมีจริงเพราะฉะนั้นสายลายมือกบาทไม่เชื่อไม่ได้เจอขนาดนี้ยังไม่เชื่อกันวะ นะเจอจุกตุ๊กจิ้งจกตุ๊กแกเจอผีหายตัวเจอตัวเป็นคนหัวเป็นเสือเจอเป็นลิงเข้าไปสวนสัตว์มาแล้ว นะครับท่านเข้าไปในสวนสัตว์ท่านยังไม่เชื่ออีกหรอเรื่องพวกนี้ นะครับหมอซันเล่าก็ได้เวลาท่านบอกว่าท่านเปิดตาที่สามนะครับเวลาเห็นผีอ่ะ นะครับเหมือนกับท่านเดินอยู่ในสวนสัตว์นั่นแหละ นะครับผมมันถูกกักขังไว้นะมันไม่ได้เดินออกมา เข้ามากินท่านไม่ใช่ มันโดนขังเอาไว้มันเป็นขอบเขตของเขา ถ้าท่านไม่ก้าวเข้าไปในกรงเองก็ไม่เป็นไรเว้ย นะผมบางคนมันบอกผีมาเลยก็เองอยู่นอกกรงอ่ะเองก็ไม่เป็นไรเองลองเดินเข้าไปในกรงมันเลยเองโดนสิงโตกินแน่นะผมเขาอยู่ในกรงนะครับพวกนี้เขาถูกกักขังเอาไว้ นะครับถ้าท่านเปิดตาที่สามท่านสื่อสารเรื่องราวและรับเรื่องราวอาถรรพ์เรื่องราวต่างๆสัมผัสเรื่องคุณคนคุณผีโอ้เยอะแยะมากมายเข้าไปปุ๊บท่านเปิดตาที่สามปุ๊บท่านจะได้เดินก้าวเข้าไป นะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ท่านจะเข้าใจเรื่องราวต่างๆที่ช่องเราพูดขึ้นมาทั้งหมดทันทีว่าเองอย่าเดินไปอับโคจร สถานที่อับโคจรก็คือสถานที่วัดร้างป่าช้าอาถรรพ์มันเข้าไปโชคดีก็ไม่เป็นไรไง แต่โชคร้ายอ่ะเองเดินก้าวเข้าไปในกรงเสือเว้ย เองเดินก้าวเข้าไปในกรงเสือเองจะได้เจอเสือกิน นะครับและเสือดุไหมครับ เสือมันไม่ได้ฟังเป็นนิยายว่าเสือมันดุยังไงยังไงอย่างนั้นนะเสือมันดุจริงๆนะครับวิญญาณเสือมันดุจริงเพราะฉะนั้นมันกัดกินท่านพังพินาศชีวิต ไม่หลงเหลือนะเพราะฉะนั้นโลกนี้มันมีมิติของมัน รูปรสกลิ่นเสียงสัญญาณต่างๆท่านเดินเข้าไปในกรงเสือ มันกินท่านทันที นะครับผมมันกินท่านเลยนะครับผมตัวเป็นคนหัวเป็นเสือมันคือเปรต ครับผมมันคือเปรตมันคือผู้ทุศีลนะครับผู้ทุศีลนะครับผมผู้ที่โดนไฟเผานะครับผม นะครับสมภารที่โดนไฟเผาทั้งตัวนะครับไปขอหลวงปู่ท่านช่วยหลวงปู่ท่านไม่ช่วย บอกมันเป็นกรรมของคุณ มันแก้ไม่ได้ ครับผมสมภารนั่งร้องไห้เดินทางออกไป ครับไฟเผาทั้งตัวแผดเผาเพราะว่าไปยุ่งกับ นะครับพระสงฆ์องค์เจ้า ครับผมถึงไฟแผดเผาถึงน่ากลัวมากเลยครับนะผมเพราะฉะนั้นสิ่งเรื่องราวเร้นลับเรื่องราวอาถรรพ์สายลายมือกบาทท่านต้องเจาะลึกและต้องจินตนาการภาพเข้าไป นะผมตามตำราที่ครูบาอาจารย์นั้นระบุเอาไว้หรือว่าสิ่งที่ท่านเห็นด้วยตัวท่านเอง ด้วยมโนยิทธิก็แล้วแต่หรืออะไรก็แล้วแต่สำหรับคนที่ได้ นะผมเพราะฉะนั้นท่านจงคิดไว้เลยว่าสายลายมือกบาทเรา จะไม่ก้าวเข้าไปสู่ช่วงที่เป็นอันตรายแค่นั้นเอง นะผมเพราะฉะนั้นท่านจะเข้าใจทันทีว่าสิ่งที่หมอซันบอกว่าเองห้ามไปอับโคจร เองมีงูดำเอง มียักษ์ นะผมเพราะว่าหมอซันตีความตามดวงชะตาที่มันบอกว่ามันเป็นภพภูมิต่างๆเองอย่าเข้าไปเองดวงก็เปิด นะผมตามตำราที่กงจื้อมีระบุเอาไว้ บอกว่าเองอย่าเชื่อหมอดู นะผมเพราะว่าหมอดูดูแม่นไหมดูแม่น แต่ว่าเทพเทวดาชั้นฟ้าเองมันดวงเทพเองจะให้ใครมาทำนายเองแม่นไม่ได้ นะครับนี่คือศาสตร์ เขาเรียกว่าสายลายมือกบาทเราตีความกันอย่างนี้ สายลายมือกบาทเราตีความว่าบุคคลที่มีเส้นวิ่งมาจบเท่านั้นเองนะมันเป็นตัวหลักมันเป็นคอนเทนต์เท่านั้นเอง นะผมแต่จริงๆแล้วมันกว้างมากนะสำหรับผู้คนเยอะแยะมากมาย นะครับผมสำหรับผู้คนเยอะแยะมากมายแต่ว่าเส้นมาวิ่งมาจบมันเหมือนลายแทนบนฝ่ามือเท่านั้นเอง นะมันเป็นแผนที่แต่ว่าแผนที่อันเนี้ยมันตีออกไปด้วยความน่ากลัว นะผมภพภูมิที่มันเกิดขึ้นเนี่ย นะผมที่ท่านตายแล้วไปเกิดอยู่ดาว มนุษย์ต่างดาว นะครับตายแล้วไปเกิดที่มนุษย์ต่างดาวมีระบุไว้ในตำรานะครับ นะครับผมตายแล้วไปเกิดที่นู่นนะครับไปกลายเป็นมนุษย์ต่างดาวแต่จำอดีตชาติได้ว่าฉันเคยเป็นมนุษย์ต่างดาว อยู่ชมพูทวีปเราอยู่ชมพูทวีปนะครับอยู่ในสี่โลกภพภูมิ นะครับชมพูภพภูมินะครับผมภพภูมิมนุษย์เทวดา อสุรกาย นะครับผมเพราะฉะนั้นเราควรที่จะต้อง เลือกหนทางสว่างสำหรับสายลายมือกบาทนะครับผมนะครับสายลายมือกบาทท่านจงระวังให้ดี นะครับสิ่งต่างๆที่บังเกิดนะครับ มันไม่ใช่เรื่องเราเล่นมันเป็นเรื่องวิทยาศาสตร์นะ ที่ฟังดูแล้วมัน ยิ่งใหญ่มาก นะครับผมนะครับโลกที่ท่านออกเดินทางไป นั่ง อะไรดีนั่งกระสวย นะครับนั่งยานอวกาศครับอย่ามีคนคอมเมนต์ไอ้หมอซันหนักแล้ว <laughs> หมอซันหนักแล้ว นั่งยานอวกาศนั่งยานอวกาศไปสู่โลกนรก นะครับผมแต่ว่าไปไม่ถึงมันไกลมาก นะครับผมมีระบบที่เขา วิเคราะห์กันเอาไว้ ครับนรกอยู่ไกลมากมันไปไม่ถึง ครับผม มนุษย์ต่างดาวไปไม่ถึง ครับผม สิ่งต่างๆที่ไปด้วยพลังจิต ครับเพราะฉะนั้นตาที่สามของท่านเปิดเมื่อไหร่สายลายมือกากบาทวิ่งมาบรรจบ เป็นเรื่อง นะผมท่านจะได้เห็นสวนสัตว์อย่างที่หมอซันบอกว่ามันเป็นสวนสัตว์นะเว้ย ครับผมสวนสัตว์เลยโดนกักขังเอาไว้ นะครับด้วยคาถาเวทมนต์หรือว่าอะไรแล้วแต่นะมันเป็นเรื่องราวต่างๆนะครับแต่มันไม่ใช่คาถาเวทมนต์มันคือ ผู้ที่ทำบาปทำกรรมถูกกำกับไว้นะที่แห่งนั้น มันออกมาไม่ได้มันเป็นเปรตเทวดา มันอยู่ในสถานที่เจริญรุ่งเรือง นะครับแต่ตอนกลางคืนมันกลายเป็นผี ออกมากินตับไตไส้พุง เปรตเทวดาท่านเชื่อหรือไม่นะครับถ้าท่านไม่เชื่อเชื่อไปเถอะไปอ่านตำราธรรมะแล้วกันท่านจะได้เชื่อครับผมเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่จะบังเกิดขึ้นในโชคชะตาอำนาจบารมีวาสนานะครับผมจะบังเกิดโดยการโดนบีบบังคับให้ประสมเร็จนะกลับมาโลกมนุษย์ก่อนนะ ท่านจะได้เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตจะรับทรัพย์โดยโชค สุขสมสมหวังดังใจหมายจะรวยรวยรวยต่อแต่นี้ไปครับนะครับผมขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีนะครับผมสิ่งต่างๆนะครับผมมันอยู่เกินความสามารถของเราแล้วเพราะฉะนั้นถ้าท่านอยากจะมีความสามารถพิเศษจงหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ นะครับผมและ ทำไปเรื่อยๆ เดี๋ยวจะได้เห็นแสงสว่าง แล้วดึงแสงนั้นเข้ามาในอกของท่านนะครับ สวัสดีครับ